สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้เข้าสวนมันสำปะหลังนะครับ หรือว่าแปลงมันสำปะหลัง ผมจะมาแต่งกิ่งมันสำปะหลังนะพี่น้องนะครับ แปลงนี้เป็นมันอายุ 5 เดือนนะครับ มัน 5 เดือน อีกสักประมาณจะเข้า 7 เดือนนะครับ 7 เดือนเนี่ยผมจะขุดแล้วครับ จะขุดเพื่อว่าแปลงนี้ติดเขื่อนนะครับ ปีที่แล้วผมก็เฮ็ดนะครับ พี่น้องเบิ่งเหง้านี่นะครับ เหง้านี่มีอยู่หนึ่ง สอง สาม มีอยู่เจ็ดต้นนะครับ เจ็ดต้น จริงๆ แล้วนะครับ มีหลายคอมเมนต์ หลายคนนี่บอกว่าจะไปแต่งเฮ็ดหยังนะครับ แต่งกิ่งมันสำปะหลังเฮ็ดหยังนะครับ การแต่งกิ่งมันสำปะหลังเนี่ยครับ ถ้าสมมติว่าดินของเฮาดีนะครับ ดินดี หมายถึงว่าดินมีการปรับปรุงบำรุงดิน มีการใส่พวกขี้ไก่ขี้หมูนะครับ ขี้ไก่ขี้หมูขี้งัวต่างๆ นะครับ พวกปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆ หรือใส่ปุ๋ย 2-3 รอบ อันนั้นท่านบ่ต้องไปแต่งกิ่งครับ เพราะว่าดินของเฮามันมีปุ๋ยอยู่แล้วครับ พวกเนี้ยมันจะสามารถที่จะ ต้นมันเนี่ยนะครับ มันจะดึงไปใส่นะครับ ดึงไปใส่ แต่กรณีที่เฮาปลูกตามมีตามเกิด ใส่ปุ๋ยแค่รอบเดียว บ่มีการใส่ขี้ไก่ บ่มีการรองพื้นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆ เนี่ย พี่น้องนะครับ พี่น้องต้องแต่งนะครับ ถ้าบ่หลายไร่นะ ถ้าบ่เกิน 5 ไร่นี่ ผมแนะนำให้แต่งกิ่งนะครับ การที่มันหลายๆ ต้นจังซี่พี่น้อง หลายๆ ต้นจังซี่ครับ สมมุติว่าเฮาใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวเนาะ ใส่ปุ๋ยรอบเดียวนะครับ มันจะดึงปุ๋ยจากนี่ครับ ที่อยู่ในดินเนี่ยครับ นะ มันจะดึงขึ้นมาใส่นี่ครับ ดึงขึ้นมาใส่ต้นมันสำปะหลังเฮานี่ครับ แล้วก็มันจะไปที่ยอด แล้วก็ไปรวมที่ใบนะครับ อยู่ใบปุ๊บ ทั้งหมดนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นคือมันสังเคราะห์แสง สังเคราะห์แสงแล้วนะครับ มันค่อยปล่อยลงมาครับ มันก็จะลงมาตามท่อน้ำเลี้ยงของมันครับ ตามต้นของต้นมันสำปะหลังเนี่ย ทีนี้มันก็จะกระจายกันครับ กระจายกันทุกต้นเลยพี่น้องนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือลงหัวมันสำปะหลัง แทนที่มันจะซอยแค่สองต้น ก็เป็นว่ามันต้องเอาสารอาหารนี่ครับ มาซอยเจ็ดต้นนี่ครับ เจ็ดต้นนี่นะครับ สู้ดีคือเฮาแต่งให้มันเหลือจักสองต้น บ่เกินสามต้นนะ อยู่ประมาณนี้ครับ เพื่อจะให้สารอาหารของมันนี่ครับ มันจะลงหัวมันพร้อม อย่าให้มันขึ้นไปต้นมันนะครับ อย่างเช่นเหง้าที่มันบ่แข็งแรงเนาะ จะเป็นตายืดๆ นะพี่น้อง นี่ครับ ตายืดๆ คอยาวๆ แบบนี้ครับ เนี่ยครับ คอยาวๆ จังซี่ครับ เฮาต้องเอาออกครับ พวกนี้ เนี่ย พวกนี้ มันจะขึ้นต้นนะ มันจะขึ้นต้นนะครับ จะขึ้นต้น มันจะซัดขึ้นต้นนะครับ เฮาต้องตัดออกนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดออกนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ท้ายคลิปเดี๋ยวผมพามาขุดเบิ่งหัวมันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ หัวมันจะใหญ่บ่นะครับ หลังจากที่ผมแต่งกิ่งก่อนพี่น้องนะครับเนาะ เอา กะลุยครับ จะเอากิ่งเฉพาะที่มันบ่สมบูรณ์พี่น้อง นี่ครับ แล้วสับ การแต่งกิ่งนี่ครับ เพื่อให้แสงเนี่ยส่องถึงนะครับ ข้างล่างนี่ครับ ผมเฮ็ดทุกปีครับ การแต่งกิ่งเนี่ย การแต่งกิ่งมันสำปะหลังเนี่ยครับ ทำทุกปีครับ เฮ็ดทุกปี เพื่อจะให้แสง เพราะว่าผมเฮ็ดบ่หลายครับ ผมเฮ็ดปลูกมัน 5 ไร่พี่น้อง ปลูกมัน 5 ไร่ จะให้เหลืออยู่สองต้นครับ นี่กัน เพราะว่าผมจะไม่เอาท่อนพันธุ์ครับ แปลงนี้จะบ่เอาลำมันครับพี่น้อง เหลือไม่เกินสามต้น จะให้อยู่บ่เกินสามต้นพี่น้อง แสงสว่างนี่ส่องถึงครับ เดี๋ยวหัวมันสำปะหลังเฮาจะใหญ่ครับ อันนี้ผมเฮ็ดมาแล้ว ปีที่แล้วผมก็เฮ็ดครับ ให้แสงมันส่องถึงครับ เดี๋ยวท้ายคลิปมาดูกันครับ เนี่ยได้หลายครับ ตัดเลยครับ อย่าไปเสียดายมันครับ ถ้าสมมติว่าเฮาต้องการท่อนพันธุ์นี่ เฮาก็จั่งมาตัดครับ แต่ผมบ่ได้เอาท่อนพันธุ์ครับ ผมเอาหัว เพราะว่าระยะปลูกผมมีแค่เท่าใด 5 เดือน 5-6 เดือนครับ ผมก็ขุดแล้ว เพราะว่าปลูกริมเขื่อน แต่ต้องมีเวลาครับ แต่ถ้ามันเยอะๆ เนี่ย ผมก็บ่แนะนำให้เฮ็ดดอกครับ มันเมื่อยอยู่เด้ จ่งแต่ต้นที่มันสมบูรณ์ไว้พี่น้อง สมบูรณ์ ต้นที่บ่สมบูรณ์ก็อย่าจ่งครับ ให้มันไปลงหัว จะดีสุด ผมจะเฮ็ดแบบนี้ทุกปีครับ